ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็กลับมาพบกับเจ้คำสามตัวเต็งที่เก่าเนาะค่ะ มื้อนี้เจ้คำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าวความฝันกับคุณตาไสวเนาะค่ะ คุณตาไสวนี่เพิ่นฝันเนาะค่ะเพิ่นฝันเห็น คนเอากระเป๋าเงินมาให้เนาะค่ะเพิ่นว่าก็มีทองอยู่ในหันเพิ่นว่าเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็มีทองพ่อเพิ่นเปิดออกแล้วก็มีขี้โกอยู่ในหันสามตัวเพิ่นว่าเนาะค่ะ ขี้โกนี่ก็หมายถึงว่าภาษาภาคกลางเขาก็เอิ่นว่าจิ้งเหลนเนาะค่ะจิ้งเหลน กะความฝันของ คุณตาไสวสิเป็นจังใดเป็นไปเป็นมาแนวใดกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะค่ะ เราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของคุณตาไสวพร้อมๆกันเนาะค่ะ ไปค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีคร
คุณตาไสวค่
ั
สวั
ะ
บ
ค่ะ
สดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณตาสวัย
อืม
สวัสดีค่ะคุณตา
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ได้ลงมาติดตามของเราความฝันกับคุณตาไสวโค้งสุดท้ายเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใด
อืมโค้งสุดท้าย
ค่ะกะให้คุณตานี่เล่าเรื่องความฝันให้ฟังเนาะค่ะ คุณตาฝันจังใดค่ะ
โอ้ยก็ฝัน โอ้ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า เขาเอากระเป๋าเงินน่ะมาให้
ค่ะ
อืมเอามาให้เพิ่นว่าทองเลยอยู่ในนี่เพิ่นว่า
ค่ะ
กระเป๋าเงินนั่น
เออแต่
มีทองนี่หัน
แต่ว่าบ่แม่นกระเป๋าแบบแป้ๆเด้กระเป๋าคือผ้ายนี่นะเป็นเป็นกระเป๋าผ้าย
อืมกระเป๋ากระเป๋าผ้ายข้อ
เออทำนี่ละ
ค่ะ
อืม บาดนี้ผัวเมียเพิ่นย่างมาเอ้าพ่อใหญ่เพิ่นว่าเฮาก็เลยหับเอออิหยังล่ะอยู่นี่ทองคำเด้เพิ่นว่าห้วย
โอ้ทองคำเพิ่นว่า
ทองคำ
ค่ะ
ทองคำจังได๋ คือมาอยู่จังซี่ตัวเพิ่นว่าอยู่ในกระเป๋า
ค่ะ
จะพาเปิดเบิ่งไดเพิ่นว่า ให้หนูไปฝุ่นก่อนเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
เพิ่นก็พาผัวเพิ่นไป เฮาก็ลอยเปิดเบิ่งบาดนี้ มันมีแต่ขี้โกสามตู้อยู่ในหันนั่น
โอ
อื
ขี้โก
้เป็นขี้
ม
เออ
โก
แต่ว่าเลขมันเป็นเลขสามตู้แหละเลขนี่
ขี้โก๊ะ ขี้โก๊ะภาษา
ค่ะ
อืม
ไทยนี่
อืม
จิ้งจก
จิ้งเหลน
หรือจิ้งเหลน
เออจิงเหลน
จิ้งเหลน
จิ้งเหลนเนาะค่ะ
เออค่ะค่ะ
แต่ว่าเฮาว่าขี้โกเฮาเคยเอิ้นขี้โกพันเห็นขี้โกมันเป็นเก้าละ
จิ้งเหลน
ค่ะ
ค่ะ
อืม บาดนี้ กระเป๋าก็เป็นแปดเฮาว่าเฮาก็
ค่ะ
แปดใส่แปดเก้าสาม
อื
อ๋
อืม
ม
อแปด
เท่านั้นล่ะ
แปดเก้าสาม
เก้าสาม
ฝันตัวเดียวกับพอดีหูเมือขึ้นเลยสุดเดียวเลย
ค่ะ
ก็พอดีมาเบิ่งนาฬิกาตีสามยี่สิบนาที
อืมผู้เอามาให้นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณตา
มันฝันน่ะ ทั้งแม่ยิ่งทั้งผู้ชายผัวผัวผัวกับเมียเพิ่นอืม
มาสองคนบ่ โอ้ มาสองคน
มาสองคน
ค่ะ
จะพาเปิดเด้อเพิ่นว่า ตัวไปค้ำๆเบิ่งโอ้ท้องอิหยังสี่สี่หมื่นรวยๆรวยๆตัว
อืม
บาดนี้มันไปใกล้เติมเฮาไปเปิดเบิ่ง
ค่ะ
มีแต่ขี้โกบาดอยู่ในหันนั่นโอ้ยทั้งสามตัวเลย
อืมค่ะ อืม เพิ่นเอามาให้อยู่บ้าน
ทอกันหมด
เพิ่นมาให้อยู่บ้านบ่คุณตา
บ่แล้วอยู่ใน พอกันอยู่ในป่าพุ่นเด้
ป่าโอ้อยู่ในป่า
อืม อืม
ค่ะ ก็ออกให้
แต่ว่า เฮาว่ากระเป๋ากระเป๋ามันสิเป็นแปดขี้โก้ก็เป็นเก้า ก็เลยว่าเก้าแปดสาม
ค่ะ
อืม แปดเก้าสามนี่ล่ะ
ค่ะ แปดเก้าสาม
มันบ่ได้ตียากเด้เลขนี่
ค่ะ
เพิ่น ขี้โก้สามตัวเพิ่นก็จำว่าเพิ่นให้สามตัวเลยได้นั่น
ค่ะสามตัวเนาะค่ะเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
กระเป๋าสิตีจะได้กระบอกตีเป็นแปดเนาะ
ค่ะเพิ่นว่าอย่าอย่าเพิ่งเปิดเด้อเพิ่นว่าบ่
เออ เอออย่าเพิ่งเปิดได้เพิ่นว่าให้หนูไปก่อนเพิ่นว่า
ค่ะให้ ให้หนีซะก่อนจังเปิด
เออมันก็ย่างไปใกล้เติบสุมคะนี่ใกล้เติบแล้วเฮาก็เลยพูดสิเบิ่งบาดนี้
อืม ค่ะ
เมแต่ขี้โกบาดนี้ทอกันเลยอยู่ในหันขวาขวาขวา
ตัวใหญ่ซ้ำ
เฮาก็ตื่น
โตทอกัน
กัน
พอเฮาผู้ที่หูเมือ
เลย
ค่ะ
<laughs> โอ้ยแปลกขนาดตัวได้พันนี่วะ
ค่ะแปลกเนาะค่ะเนาะ
อืมแต่ว่าเลขนี่มันทั้งสามตัวเลยมันเข้ามานำกันเลยนี่
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามันขี้โก้ทั้งสามตัวนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วก็สิแปดจังได๋บ่แปดจังซั่น
กะ กระเป๋ากระแปด
เออขี้โก้ก็เก้า
ขี้โกกะเก้า
ค่ะ
เออ
สามตัวอีก
ขี้เออบานนี้สามตัวก็เป็นสาม
ค่ะ
บ้านนี้อันโตขี้โก้นั่นซ้ำกันเลย
ทอกันหมด
บ่มีตัวน้อยตัวใหญ่
บ่มีตัวน้อยตัวใหญ่
เออ
บ่เลื่อนกัน
ค่ะ
บ่เลือนกัน
ค่ะ
บาทมันดีนที่ก็เฮาสู่เมื่อบาทนี่
ค่ะ
มันอยู่ในกระเป๋าเงินน่ะมันดีน
ค่ะ
นี่กุ๊กแก๊กกุ๊กแก๊กบ่
คู่ขาเฮา หูนี่หูเมื่อ
อืม เรื่องกลัวค่ะก็ค่ะบ่
เฮาก็ตื่นพอเฮาคือกันตกใจคือกัน
ค่ะ ก็เลย
<laughs> เนี่ยมันเป็นขี้โกเนาะเป็น
สะเดิดขึ้น
ค่ะ
สัตว์
เพิ่นว่าเพิ่
อืมค่ะ
โอ้
นเพิ่นว่ากระเป๋ากระเป๋านี่มันมีทองเพิ่นว่าสิบ่
ตัว เออ กระเป๋าแบบ อันนั้นผ้ายนั่นนะ
อืม
แบบ
หกเจ็ดบ่ค่ะ
ซ้ำนี่ละแต่ว่า สันๆคานี่ละ
ค่ะ
เช่นว่าปลาหลูเพิ่นเอาพะไยเพิ่นมันก็เดให้เฮาก็ปลาหลูเบิ่งก็มึนๆอยู่
ค่ะ
บ้านนี้ถ้าพาเปิดเบิ่งเด้อให้หนูไปพุ่นก่อนเพิ่นว่า
เพิ่นไปแล้วบ่บัดนี้
เออมันก็ไปกับผัวมันรีบๆไปพุ่น
ค่ะ
สองคน
ผู้เพิ่นยื่นใส่มือให้เป็นผัวหรือเมีย
เมีย
เมียยื่นให้แล้วก็บอกว่าเอาทองมาให้
เออบ้านนี้เฮา เออ ก็บอกเพิ่นว่ากระเป๋าทองได้นี่เพิ่นว่า
อืม
เออ
ผู้
อืม
ตั๋วกันอย่างคัก
ผัวเพิ่นได้เว้าหยังบ่
เออกระเป๋าทองได้นี่เพิ่นว่า
<chuckles> ค่ะ
บ้านนี้เพิ่นอย่าพาเปิดเด้อเพิ่นว่าให้หนูไปก่อนเพิ่นไปใกล้เติบแล้วเขาเปิดเบิ่งเมตะขี้โกบาดอยู่ในหั่นโว้ย
อื ม ค่ะ
สามโต
แล่นออกบ่แล่นออกจากกระเป๋าบ่
บ่แหลล่ะผู้ที่หูเมื่อเลยเฮาก็หูเมื่อ้ในช่วงนั้นล่ะ
โอ ตกใจตื่นเลย
เออตกใจตื่นเลย
ย่านพ่อ
ก็ย่านคือย่านอยู่นะ
ก็ขนคิงลูก
ตรงกันคักเนาะคุณตาเนาะ
เออ เออ
ค่ะ
นี่ล่ะยังว่าฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเออวันศีลสำนาเมื่อคืนนี่
ค่ะวันพระ
วันพระเนาะค่ะเนาะ
อืมวันพระ
เนาะ
อ๋อฝันวันพระค่ะ
ที่เจ็ด
ค่ะ
ค่ะบัดนี้
แต่ว่าเลขมันสิเข้าสามตู้ประจักษ์ เพราะว่ามัน
แนวเพิ่นว่าสามเนาะ
ขี้โก้กับขี้โก้สามตู้เออ
ค่ะ
ค่ะ
เลขสามตู้นะ
ค่ะ
โกนี่ก็เก้าเนาะ
เออ
บ้านนี่ก็กระเป๋านี่ก็แปด
อืมกระเป๋ากับแปด เอากระเป๋าละก่อนหับเอากระเป๋าก่อน
อืม
หับเอากระเป๋าก่อนบัดนี้ ทองได้อยู่หันพ่อใหญ่เพิ่นว่า
ค่ะ
อีแม่ยิ่งน่ะมันเว้า
ค่ะ
ค่ะ
เออจะมันทองคำจะมันทองหยังก็บ่ฮู้
ค่ะ
ก็บ่ได้ถามอีก
มันว่าทองนะ
ค่ะ
เออก็บ่ได้ถาม บัดนี้ฉันพาเปิดเด้อเพิ่นว่าให้หนูไปก่อนเพิ่นว่า
ค่ะ
มันก็ย่างไปกับผัวมันไปทางหน้า มันไปใกล้เติบเฮาเปิดเบิ่งเมียแต่ขี้โกหัวจะรอจะแล
อืมค่ะ
เห็นเห็นหัวบ่ก่อน
ตกใจที่บาดนี่ เออ มีแต่ขี้โกตัวนี้ทอกันเบิดตกใจตัวละเฮาก็พอดีหูเมื่อนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะเพิ่นเอามาให้นี่
ค่ะ
เพิ่นเฒ่าบ่ค่ะ
อืม บ่ทันเฒ่าดอกคนนั่น
คนก็บ่ทันเฒ่า
บ่คนที่ซ้ำหมู่โตนี่ละ
ปานกลางสิบ่
ค่ะบ่ทันเฒ่าเนาะ
ค่ะ
เออ
ค่ะเนาะ ค่ะ
จังว่าห้อย เลขแหแนวนี้ว่า
ค่ะ
ว่ามันมา หลอดมันจ่อมันออกอะเด้มันบอก คือคือกันกับงูจงอางมาหั่นล่ะ
ค่ะ
นี่ล่ะใกล้ๆมือมันสิออกสิล่ะ
ค่ะ
อืม
มันบอกเลยนะ
ค่ะ
งูนี่คดอวกหยวกอยู่ เฮาก็เอาไม้ไผ่ไปแย่แย่
อืม
แย่สวงมันบ่ทันเห็นหัวมันได
ค่ะ
ค่ะ
หัวมันละยกขึ้นเพ้อ โอ
อ๋อ้
ยจะเป็นงูจงอางใหญ่ตัว
ค่ะ
ค่ะ
บาด ว่ามันอยู่ต่ำว่าอยู่ขี้ดินว่าแต่มันสิเป็นเหล็กรางเฮาก็ไปตักเหล็กราง
บ่คิดพ้อว่ามันมันยุกหัวเนาะ
ไปซื้อรางหมด เออ
บ่คิดพ้อว่ามันยุกหัว
อืมมันสิวน
เงินก็บ่มีแน่คันไปซื้อบนรางหมดเฮาได้เงิน สามพันห้าร้อย ที่บ่นึง
ค่ะ
ค่ะ
นิดหน่อยเดียว
ค่ะ
บ้านนี้เอากระเป๋าทองมาให้เนี่ยว่ะ กระเป๋าทองได้นี่พุ่นนะ
ค่ะ
เออว่าเฮ้ยหับเอาหับแล้วจะพาเปิดเด้อเพิ่นว่า ไอ้คอยไปพุ่นก่อนเพิ่นน่ะย่างไปก่อนเพิ่นว่ามาเปิดเบิ่งแล้วมีแต่ขี้โกทั้งสามโต
อืม ค่ะ
ค่ะ
อวกหยวกอยู่ไอ้หัวพอดีโตก็ตื่นมันอยากมันเต้นมัน
ค่ะ
<chuckles>
ใส่นะ
ค่ะ
ค่ะ
ขี้โกนี่คนภาคกลาง
เออ
ตก
เขาก็เอิ้นจิ้งเหลนเนาะ
เออ
ค่ะเขาเอิ้น
ค่ะ
ตกใจแบบอย่างใหญ่
จิ้งเหลน
อืม
เนาะ
ค่ะ
สามโตก็เป็นสามอยู่แล้วขี้
ค่ะ
ค่ะ
โกสามโตนั่น
ก็เลยเอาเป็นเก้าแปดสาม แปดเก้าสามนี่เนาะ
เออแปดเก้าสามนี่แหละ
ค่ะ
นาง
ค่ะท่านผู้ชม
บนนี้จากนี้ดอกเกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังไว้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะนี่
ค่ะ
ถือโลดน่าคิดว่า
ก็เป็นเรื่องเล่าวความฝันของ
อืม
คุณลุงไสวเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ
ฝันแปลกๆยังว่า
ค่ะ
ค่ะ กะในโค้งสุดท้ายเนาะกะหวังว่าสิโชคสิหมานใส่ปีใหม่เนาะคุณลุงเนาะ
เออนั่นละเออ
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะขอบคุณค่
อืม นั่นละ เออขอบ
ค่
ะ
คุณค
ะ
ค่ะ
รับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อีนิ้งน้องกาย
ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของคุณตาไสวเนาะค่ะ คุณตาไสวนี่เพิ่นฝันเห็นผู้หญิงเนาะค่ะเอากระเป๋ามาให้เพิ่นเนาะค่ะ เป็นกระเป๋าเงิน แต่ว่าเขาก็บอกว่ากระเป๋าทองเนาะค่ะทองอยู่ในหันเพิ่นบอกจังซี่เนาะค่ะ คุณตาไสวนี่ก็รับเอากระเป๋าเนาะค่ะเพิ่น เพิ่นก็บอกว่าอย่าพึ่งเปิดออกเด้อเพิ่นว่า ก็ให้หนูออกไปไกลๆซะเกินให้คุณพ่อก็ค่อยเปิดน้ำกลนเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าผู้หญิงคนนั้นไปไกลแล้ว คุณตาสวัยนี่ก็เปิดเบิ่งกระเป๋าเงินเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็เปิดเบิ่งแล้วก็เห็นขี้โกอยู่ในหันเนาะค่ะ ขี้โกสามโตเพิ่นว่าเนาะค่ะขี้โกนี่ภาคกลางเพิ่นก็เลยเอิ้น กิ่งเลนเนาะค่ะท่านผู้ชม กิ่งเลนสามโต กะตัวเลขของคุณตาสวัยนี่ก็แปดเก้าสามแปดเก้าสาม สามสิบธันวาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ เจคำสามตัวเต็งนำเนเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้เจคำสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหมสวัสดีค่ะ